อะไรที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือดิสเบรกล้อหน้าของ Toyota Aristo นะครับ ซึ่งมีขนาด 320 มิลลิเมตรนะครับ เบรกของ Aristo เนี่ย จะมีขนาดที่ใหญ่และก็มีลูกสูบ 4 ลูกนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ วันนี้เราว่ากันด้วยเรื่องเบรกนะครับ เบรครถนี่สำคัญ ไม่ได้ เป็นรอง ระบบอย่างอื่นเลยนะฮะ แต่ จริงๆแล้วผมคิดว่ามันสำคัญมากเลยนะครับ คือรถถ้า สมรรถนะเราดีนะแต่ว่า เบรกเรา ไม่สามารถที่จะหยุดรถได้เนี่ยมันก็อันตรายนะครับ ช่วงล่างก็เป็นสิ่งสำคัญนะทุกอย่างสำคัญหมดครับ แต่ว่าในเรื่องเบรกเนี่ยเราต้อง ให้ความสำคัญมันมากๆเลยนะครับ ซึ่งรถคันนี้ที่เป็น แบบในวันนี้ก็คือ Toyota Vigo นะครับ เป็นเครื่อง 2.7 VVTi นะครับ รถ ของ Toyota Vigo เนี่ย อาการของเขาคือเบรกมันจะทื่อๆนะ เบรกมันเอาไม่ค่อยจะอยู่นะครับ เวลา ขึ้น ทางชันๆ หรือว่าลงชันๆเนี่ย มันเบรกไม่ค่อยดีเลยนะครับ ซึ่งผมก็จัดการเอาตัว เบรกของ Aristo นะครับ ซึ่งเป็นเบรกของรถญี่ปุ่นมือสองนะครับ ซึ่งมันสามารถใส่กันได้เลยนะครับ มันมี น็อตเนี่ย5ตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ center กลางของ ดุมล้อเนี่ย มันสามารถเสียบ ตัวจานเบรกเข้าไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องแก้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว ไททันนะไททันก็5รูนะ5รูเนี่ย ใส่ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเราต้องแก้ center ball มันนะครับ ในส่วนของ D-Max เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ผมจะรีวิวให้ดูนะครับ รวมทั้งไททันนะครับ แล้วก็ นาวาร่านะฮะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจัดการทำให้ดูอีกทีนะครับ ซึ่งถ้าเราใส่ตัวคาลิเปอร์ของ Aristo นะฮะซึ่งเป็นค่ายโตโยต้าค่ายเดียวกันนะครับ มีลูกสูบ 4 ลูกนะเรียกว่าเขาเรียกว่า 4 pot นะครับ จานเบรกที่มี ขนาดที่ใหญ่นะจานเบรก ที่มีความกว้างมากกว่าเดิมนะครับ ของเดิมคือ 275 นะฮะใช่ไหมฮะ 275 มิลลิเมตรนะครับ ตัวใหม่เนี่ยเป็น 320 มิลลิเมตรนะครับ ก็เกือบจะเท่ากับ ตัว Fortuner เลยนะฮะ Fortuner นี่ก็ 340 เลยนะฮะ ตัว Fortuner ตัวปี 2015 อะไรเนี่ย มันก็มีขนาดที่ใหญ่นะครับ ทำความรู้จักกันนิดนึงนะครับจานเบรกเนี่ยถ้ายิ่งใหญ่นะยิ่งกว้างโทษทีครับยิ่งกว้างนะความกว้างของมันเส้นผ่าศูนย์กลาง มันยิ่งยาวนะ การเบรกเนี่ยมันก็จะยิ่งดีขึ้นอันนี้คือ ไปทำสีมานะฮะแล้วกัดสีมาแล้วก็ เจียจานให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นมือสองนะครับ มือหนึ่งก็มีนะแต่ว่าราคามันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ผมต้องทำตัวยึดมันนะฮะตัวยึดคาลิเปอร์เพื่อจะไป adapt กับตัวของ คอม้าเดิมของวีโก้นะครับซึ่งตัวเดิมคาลิเปอร์เดิมเนี่ย ยึดน็อต3 หุนครึ่งนะเกลียว 1.25 นะครับอยู่2ตัวนะครับฉะนั้น เวลาเราทำเราต้องเจาะ ยึดตัวขาเดิมของ ตัวคอม้าของวีโก้ก่อนนะครับซึ่งผมจะเจาะ ไปที่4หุนนะครับ ใช้ดอกสว่าน4หุนเจาะลงไปนะครับแต่ตอนแรกผมจะใช้ดอกสว่าน2หุนเจาะนำไกด์ก่อนนะเพราะว่า ถ้าเจาะผิดนี่ แหมใส่ยากจริงๆนะครับ ก็ต้อง ทำเป็นไกด์ก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเรายึดตัวคาลิเปอร์เบรกนะครับเข้าไปกับตัวคอม้าแล้วนะครับมันจะเหลืออีก ตัวยึดตัวหนึ่งของคาลิเปอร์ซึ่ง คาลิเปอร์ของตัว Aristo เนี่ยมันจะมีความกว้างมากกว่าของ ตัววีโก้นะครับฉะนั้นตัว Aristo เนี่ย มันจะต้องสร้างจุดยึดนะครับขึ้นมาอีกจุดหนึ่งนะก็แปลว่าผมต้องเจาะ ตัวยึดขายึดที่เป็นเหล็กเนี่ยผมใช้เหล็ก ประมาณ4หุนนะ4หุนนะครับ เพื่อจะทำให้มันแข็งแรงนะครับเพราะว่าเวลาเบรกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องใช้พลังเยอะนะครับ แล้วก็ใช้ กำลังในการหยุดรถนะครับฉะนั้นเหล็กยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะแล้วก็ใช้น็อต3หุนครึ่งนะครับเกลียว 1.25 นะครับ มีความยาวประมาณ 2 นิ้วครึ่งนะครับ ยึดเข้าไปนะหลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำรถไป test แล้วครับตอน test เนี่ยผมลืมถ่ายให้ดูนะว่าเบรกยังไงเพราะว่าผมยังคิดไม่ออกเลยว่า จะรีวิวว่าเบรก ที่ดีเนี่ย ควรจะมีลักษณะไหนเนี่ยอันนี้คือการบ้านของผมเลยนะครับยังไงเดี๋ยวรอในตอนที่2นะครับ ในตอนที่ผมจะต้องทำสื่อว่าเบรกที่ดีควรจะเป็นเบรกแบบไหนนะคือจะเอาอารมณ์ของผมเป็นที่ตั้งว่าเอ้ยนี่คันนี้เบรกดีคันนี้เบรกไม่ดีมันต้องมีอะไรมาอ้างอิงนะเพื่อเพื่อนๆที่สนใจ ในการทำตัวเบรกเนี่ย จะได้ นำไปประยุกต์ใช้กันนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมเจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับ เรื่องอะไรนะครับคลิปนี้สวัสดีครับผม